Mariner เป็นชื่อที่ชวนให้รู้สึกถึงความลึกลับและน่าเกรงขาม ชื่อนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่สมญานามของนักเดินเรือคนหนึ่งเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่กล้าเผชิญหน้ากับมหาสมุทรอันกว้างใหญ่และมืดมิด เรื่องราวของ Dark Mariner เต็มไปด้วยความลี้ลับความน่าสะพรึงกลัวและความยิ่งใหญ่ที่ยากจะหาคำใดมาเปรียบ ประวัติและตำนาน มีตำนานเล่าขานว่า Dark Mariner คือกัปตันผู้ล่องเรือในค่ำคืนไร้ดวงดาว เขามักจะเดินเรือไปในเส้นทางที่ไม่มีใครกล้าผ่าน เพราะเต็มไปด้วยพายุรุนแรงและเกลียวคลื่นอันโหดร้าย บางตำนานบอกว่าเขาเป็นมนุษย์ที่ต้องการท้าทายขอบเขตของธรรมชาติ บางตำนานกลับเชื่อว่าเขาเป็นวิญญาณที่สาปแช่งให้แล่นเรือในความมืดไปตลอดกาล ลักษณะเรือและอาวุธ เรือของ Dark Mariner มักถูกบรรยายว่าเป็นเรือสีดำสนิท ตัวเรือสูงใหญ่และโครงสร้างแข็งแรง ด้านหัวเรือมีสัญลักษณ์คล้ายหัวกะโหลกหรือเงามืดที่คอยสะท้อนความน่ากลัว สำหรับอาวุธนั้นบางตำนานบอกว่าเขามีปืนใหญ่ที่สามารถยิงทะลุคลื่นพายุ หรือมีหอกเหล็กที่คมกริบพร้อมจะฉีกเรือศัตรูออกเป็นชิ้นๆ สไตล์การเดินเรือ Dark Mariner ไม่ได้เดินเรือเหมือนกัปตันทั่วไป เขามักเลือกเส้นทางอันตรายเช่นช่องแคบที่มีหินโสโครกคลื่นสูงหลายสิบเมตร หรือพื้นที่ที่นักเดินเรือเรียกกันว่า สุสานแห่งท้องทะเล จุดที่เรือหลายลำหายสาบสูญ แต่สำหรับเขามันคือเส้นทางที่พิสูจน์พลังและความกล้าหาญ ความเชื่อและเรื่องเล่าจากชาวทะเล ชาวประมงและนักเดินเรือเชื่อกันว่า หากเห็นเรือสีดำโผล่มาในหมอกยามค่ำคืน นั่นอาจเป็นสัญญาณของ Dark Mariner และจะตามมาด้วยพายุร้ายแรงที่อาจกลืนกินเรือทั้งลำ บางคนเชื่อว่าถ้าได้ยินเสียงระฆังเรือดังแผ่วเบาในความมืด นั่นคือการเตือนว่า Dark Mariner อยู่ไม่ไกล พลังลึกลับ ตำนานบางสายเล่าว่า Dark Mariner มีพลังเหนือธรรมชาติเขาสามารถควบคุมลมและคลื่นได้ตามใจ หรืออาจติดต่อกับวิญญาณแห่งท้องทะเลเพื่อปกป้องตัวเองและเรือ การเดินเรือของเขาจึงเต็มไปด้วยความน่ากลัวปนความยิ่งใหญ่ ราวกับเป็นราชาแห่งท้องทะเลในเงามืด การันตีความเชิงสัญลักษณ์ หลายคนมองว่า Dark Mariner เป็นสัญลักษณ์ขององค์การเผชิญหน้ากับความกลัวและความไม่แน่นอนของชีวิต มหาสมุทรเปรียบเสมือนอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ และ Dark Mariner คือตัวแทนของผู้ที่ไม่ยอมแพ้แม้ต้องเดินทางในความมืดมิด เรื่องราวนี้จึงสะท้อนถึงความกล้าหาญ ความดื้อรั้นและการแสวงหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในโลกที่ไม่อาจคาดเดา ความนิยมในวัฒนธรรม ในหลายปีที่ผ่านมา Dark Mariner ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับสื่อบันเทิงมากมาย ทั้งในวรรณกรรมเกมภาพยนตร์และงานศิลปะตัวละครนักเดินเรือผู้มืดมนนี้ถูกตีความในหลายรูปแบบ บางครั้งเป็นฮีโร่ผู้โดดเดี่ยว บางครั้งเป็นตัวร้ายผู้ลึกลับและบางครั้งก็เป็นตำนานที่ไม่มีใครพิสูจน์ได้จริ Dark Mariner ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าของกัปตันในความมืด แต่คือภาพสะท้อนของความกล้าหาญและความลึกลับที่มนุษย์มักแสวงหาในท้องทะเลที่ไร้จุดสิ้นสุด เรื่องราวของเขายังคงดำรงอยู่ในตำนานและความเชื่อของชาวเรือทั่วโลก และไม่ว่าจะเป็นความจริงหรือเพียงแค่ตำนาน Dark Mariner ก็ยังคงตราตรึงใจผู้คนที่ได้ยินชื่อของเขาเสมอ